ครับ มื้อนี้ที่ผัดเผ็ดปลาไหลครับ กำลังฟักอยู่ครับ จากไปดักหนูมา เราก็ได้ปลาไหลครับ ไปหาปลาไหลมาผัดเผ็ดครับ โตบักใหญ่เลยครับ โอ้ครับ เบิ่งไงนี่ นี่ ซอยแล้วครับ ได้ตัวเดียวครับ แต่ตัวใหญ่อยู่ครับ ต่อไปเอา
มื้อนี้เรามาผัดเผ็ดปลาไหลจ้า อันนี้พริกแกง อันนี้ปลาไหลของเรา เรามาเบิ่งเด้อจ้า สิแซ่บหรือบ่แซ่บมาเบิ่งนำกัน นี่ปลาไหลเราเด้อจ้า นี่ผัดปลาไหล ผัดเผ็ด เขาเอิ้นผัดเผ็ด สิเฮ็ดคือกันบ่ แต่ละบ้านบ่คือกันเด้อจ้า นี่เราก็ใส่ใบกะเพราเนาะจ้ะ โอ้ย จามบักพริก คันเพิ่นว่าผู้ใดเฮ็ดแนวกินแซ่บสิจามจั่งซี้ละจ้ะ แซ่บบ่แซ่บก็ท่าซิมเด้อจ้ะ โอ้ย เบิ่งตอนปลาไหล เขาเอิ้นอิหยังบุล่ะ อยู่บ้านเอิ้นปลาไหล อยู่บ้านเอิ้นปลาไหลเด้อนะจ้ะ ได้มาโตบักใหญ่เลย งามกะด้อกะเดี้ย คนชัยภูมิเขาผัดแบบนี้แหละจ้ะ อยู่เกษตรสมบูรณ์ บ้านเป้า บ้านวังม่วงนี่แหละจ้ะ นี่ก็คือผัดปลาไหลเนาะจ้ะ อันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วนะจ้ะ ปรุงแล้ว จักหน่อยเราก็สิมาซิม ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บจ้ะ อันนี้คือผัดปลาไหล นี่ตักให้เบิ่งเด้อ นี่คือปลาไหลของเรา เฮ็ดกินแบบบ้านๆ เราล่ะจ้ะ กินแต่อาหารอีสาน อาหารไทยก็บ่อยากปานใดดอก มาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดสิกินผัดปลาไหล หนูก็ได้กินซุมื้อละ หนูก็ได้
อุ้ยหอมหลายครับ หอมหอมหอม ซิมเบิ่งก่อนเด้อครับ บ่ซิมคำใหญ่ดอกย้านมันลวกปาก <laughs> โอ้แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมากินผัดเผ็ดปลาไหลนำกันครับ กินผัดเผ็ดปลาไหลอิ่มแล้วก็ที่ได้ไปยามหนูแล้วครับมื้อนี้ก็ ให้ กลับไป30กว่าหลังครับ ลองเอาใส่กบ6หลังครับ เอา กับดักหนูใส่กบเบิ่งดูครับมันสิเป็นจั่งใด ขนาด เราไปดักหนูกบยังเข้ามาติดอยู่ครับ ลองใส่เบิ่งครับใส่กบลองเบิ่ง6หลังครับมันสิเป็นจั่งใด สิได้กบบ่ครับเพิ่นนี่ก็ลุ้นหนูนำกันแล้วครับกิน ผัดเผ็ดปลาไหลแล้วก็ สิได้ไปยามหนูครับ มาเด้อครับกินผัดเผ็ดปลาไหลนำกันครับ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ
เฮ็ดไปเลยก็คันหนึ่งมาขายร้านผมขาย15,000 15,000 17,000เฮ็ดเครื่องมาเบิดประมาณหมื่นกว่าบาทเฮ็ดเครื่องลูก58ชักเก้า แคมอีก กล่องอีก บ่แม่น
แซ่บครับแซ่บ
ติด
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิได้ไปยามหนูแล้วครับ ลุ้นนำกันว่าคืนนี้เราสิหมานบ่ครับ